ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ผมก็ขอพูดเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าต่อไป เรื่องราวของพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ว่า หลังจากที่พระอานนท์ประพรมน้ำมนต์ภูตผีปีศาจหนีไปแล้ว และก็ประตูต่างๆมันเต็มไปหมด แกก็ไม่มีทางจะออกผลที่สุดส่วนที่เหลือก็ดันกำแพงเมืองหมดไปพังไปแถบหนึ่ง เป็นนั้นว่าบ้านเมืองนั้นก็มีความสุขบรรดาหมายข้าราชบริพารในเมืองนั้น เขาก็พากันจัดสถานที่เพื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศรัตนสูตร รัตนสูตรแปลว่ายังไงนะ ก็ไปดูในเจตตำนาน และก็ดูที่ท่านแปลไว้หนังสือเจตตำนานแปลสวดมนต์แปลมี เป็นนั้นว่ามีผลดีกับบรรดาประชาชนทั้งหลายเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตร เทศโปรดเมืองไผ่สาลีเสร็จ ก็เสด็จกลับมาลงเรือ ตอนเสด็จกลับนี้พระเจ้าเมืองไผ่สาลี ก็จัดเป็นพิเศษเดิมทีเดียวจัดฉัตรสำหรับพระพุทธเจ้าสี่ชั้น คราวนี้ล่อซะแปดชั้น จัดฉัตรเพื่อพระอรหันต์นี่เป็นสี่ชั้น นี่ก็ลงเรือมาต่อมาบรรดาพญานาคทั้งหลายก็อยากจะบูชาพระพุทธเจ้าบ้าง ก็ตอนแล้วก็ทรงนิอารัธนาพระเจ้าทรงนิมิตเรือทองคำมั่งเรือแก้วมณีมั่งอะไรต่อ ผมจะไม่พรรณนาสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ บรรดาเทวดาและพรหมก็ตั้งฉัตรกันเป็นชั้นๆเต็มจักรวาลไปหมดบูชาพระพุทธเจ้า เขาเล่าลัดลัด เมื่อพระพุทธเจ้าทรงไปเทศโปรดพญานาคพอสมควรกับเวลา ประมาณสามวันก็เสด็จเสด็จกลับ เวลาที่ลงเรือพระเจ้าเมืองไผ่สาลีก็ลงมาส่งแค่คอน้ำถึงคอเหมือนกัน กลับมาพระเจ้าพิมพิสารก็ไปลงไปรับพระพุทธเจ้าน้ำแค่คอเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จกลับพระเวฬุวันมหาวิหาร ผมจะเล่าต่อไปดีไหม ตอนนี้ก็ขอย้อนเรื่องน้ำมนต์สักหน่อยหนึ่งครับ เรื่องน้ำมนต์เนี่ยบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและญาติโยมพุทธบริษัท เขายังเคารพนับถือกัน ผมน่ะเป็นคนไม่ขัดคอคน แต่ก็ไม่ว่าไม่ได้ที่ไปชนเอาคนที่ขัดคอคนเข้า แต่ว่าผมก็ไม่ตั้งไม่มีเจตนาร้ายทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมยังเป็นคนโง่อยู่ ในเมื่อผมโง่ผมก็ต้องยอมยอมตามยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเรื่อยๆไป ผมถือว่ายังไงยังไงก็ตามผมต้องดีไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแน่ และความดีก็ผมก็ไม่ใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปด้วย ก็ขอเดินตามรอยไกลๆท่านสักนิดๆเห็นรอยชัด เงาเงาหน่อยๆก็ดีแล้วแค่แกะรอยตามพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าเองทรงตรัสให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์ แล้วผมก็จะไปประณามคนทำน้ำมนต์ว่าเขาเลว ในคนคนยอมรับน้ำมนต์ว่าเลว ผมก็จะเลวกว่าเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าติว่าคนทำน้ำมนต์เลวทั้งหมด ก็ถือว่าติพระพุทธเจ้าด้วย ท่านเห็นด้วยไหม เพราะว่าในศาสนาของเราพระพุทธเจ้าสั่งทำเป็นองค์แรก และก็เป็นการบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณใกล้ครบปี พระองค์ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณวันวิสาขบูชา แล้วก็เทศธรรมจักร วันกลางเดือนแปด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้านับแต่วันเทศธรรมจักรมาก็เกือบปี แต่วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณกลางหก มาถึงใกล้กลางเดือนแปดก็เรียกว่าปีเศษ อันนี้ผมก็ไม่ได้เขียนมาผมจำจากธรรมบทมา เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงยอมรับนับถือการทำน้ำมนต์ แต่ผมก็ยอมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าคนทำน้ำมนต์เนี่ยก็มีหลายประเภท ทำน้ำมนต์ดีก็มีทำน้ำมนต์ร้ายก็มี ฉะนั้นนิ้วไหนร้ายก็ตัดเฉพาะนิ้วนั้นจะไปว่ากันทั้งหมด อย่างว่าสมัยหนึ่ง ความจริงเรื่องน้ำมนต์ก็ดีพวกผีก็ดีพวกเจ้าก็ดีนี่ผมไม่ค่อยจะเชื่อกับเขา ในสมัยเมื่อผมยังยังไม่บวชเนี่ย ผมไม่เชื่อจริงๆ เรื่องทำน้ำมนต์นี่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องบ้าๆบวมๆแต่ว่าในที่สุดผมก็กลายเป็นคนบ้าคนบวมซะเอง ผมจะเล่าเรื่องของผมสักตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งสมัยนั้นผมเป็นหนุ่ม ผมเป็นหนุ่มคือรูปร่างก็คงไม่เหมือนคนแก่ และลีลาของผมก็คงไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีการสุภาพเรียบร้อยเพราะคนแก่คือไม่มีมายา สมัยโน้นเป็นหนุ่มมายามาก ตอนหน้าผู้ใหญ่มันก็ผ้าพับไว้ ลับหลังผู้ใหญ่มันก็นุ่นปลิวลม แต่ว่ามีอันหนึ่งที่ผมปฏิบัติตามผู้ใหญ่เคร่งครัด นั่นคือไม่ดื่มสุราเมรัย ผมดื่มสุราไม่เป็นมาตั้งแต่เด็ก และในชีวิตนี้จริงๆได้ดื่มสุราครั้งเดียว ไปเที่ยวงานฉลองรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่สนามหลวง มันหนาวจัดกลับบ้านไม่ได้บ้านอยู่ฝั่งธน สมัยนั้นไม่มีรถมันมีแต่เรือ พอตีสองหนาวจัดเพื่อนไปชวนดื่มเหล้าเขาบอกมันอุ่นดี ผมล่อเข้าไปก้งครึ่งมันบาดคอบอกไม่ถูก ก็เลยบอกเพื่อนว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกไม่ต้องชวนฉันกินเหล้าต่อไป เพราะมันไม่อร่อยเหมือนน้ำหวาน หลังในตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็เป็นหนุ่มนี่เป็นธรรมดาธรรมดา มันมีสาวอยู่คนหนึ่งในตำบลตำบลหนึ่ง สาวคนนั้นแกสวยเด่นในตำบลจริงๆว่าหลายหลายตำบลสวยสู้แกไม่ได้ นี่เจ้าเพื่อนๆของผมมันก็ย่องไปติดพัน ไปรักสาวคนนั้นรู้สึกว่าตอมกันมาก ผู้หญิงคนเดียวนี่ผู้ชายหนุ่มตั้งเยอะ บางทีมาแย่งกันสาวจะรู้ตัวหรือไม่รู้ไม่ทราบตีลันฟันแทงชกต่อยกัน อาการอย่างนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องคนบ้า เพราะคนทั้งโลก ก็เป็นคนเหมือนกัน ทำไมจะไปแย่งคนรัก แล้วการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยจะมีหวังครองสาวคนนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ บางคนถูกปืนตายบ้างถูกแทงตายบ้างบาดเจ็บไปบ้าง มันไม่ได้เรื่องแต่เจ้าเพื่อนผมก็ย่องไปรักสาวนั้นเหมือนกัน ผมก็เห็นว่าเขารักสาวคนนั้นผมก็ไม่ยุ่ง เพราะมาสาวมันไม่มีสาวเดียวในในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลนั้นๆก็ไม่ได้มีสาวเดียว แม่งเกลื่อนกลาดไปหมดแล้วก็ย่องย่องไปชอบคนอื่นเขาก็ยังได้ แล้วก็ไปย่องได้ชอบคนที่เขาไม่แย่งกันสบาย หมายความว่าเรือรถวิ่งคันเดียวมันสะดวกกว่ารถวิ่งหลายคันแล้วไม่มีรถสวนทางไม่มีรถขวางสะดวก แต่ว่าเหตุร้ายมันก็เกิดขึ้น ต่อมาเวลาผ่านไปสักปีเศษคือสาวคนนั้นผมเจอแกผมก็คุย ธรรมดาธรรมดาไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหมด เธอก็คุยด้วยดี ต่อมาปีเศษเศษเอ๊ะชักนอนฝันถึงสาวคนนั้นเสียแล้ว มันเกิดอารมณ์รักขึ้นมาภายในทั้งๆที่ไม่คิดไว้ก่อน ก็มีการแปลกใจ แต่ความรักเกิดขึ้นผมก็เป็นคนมีอารมณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าผมเริ่มรักใครผมไม่ยอมให้รักให้รักความรักมันฟาวไปเฉยๆความรักเกิดขึ้นมาอะไรต้องมีผลเมื่อนั้น ก็คนอย่างผมประเดี๋ยวเดียวผลมันก็เกิด มันก็เกิดตามความพอใจทั้งสองฝ่ายก็แปลก พอจะเพื่อนเห็นว่าผมไปยุ่งเขาก็ถอนตัวออกไม่ขัดคอกันเรื่องนี้ เมื่ออารมณ์มันเกิดขึ้นผมก็บอกบอกเพื่อนบอกเฮ้ย มันชักจะไม่ดีซะแล้วนี่ข้าชักจะเริ่มรักมาซะมั่งแล้วแกรักมาตั้งปีกว่าแล้วนี่ ปล่อยให้ข้ารักมั่ง เขาก็ถอนตัว เป็นนะว่าไม่ในระหว่างเพื่อนไม่มีใครขัดคอแต่คนอื่นเขาจะเขาจะทำเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบ แต่ความรักในสาวไม่เคยไม่ใช่เป็นความรักครั้งแรกสำหรับผม ผมมันมีโรครักตลอดปีมาตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสาม เมื่อโรครักเกิดขึ้นผลความรักก็มีตลอด แต่ว่าสาวคนนี้แปลกมันรักผิดปกติ ถ้าวันไหนไม่ได้เห็นเธอใจไม่สบายจริงๆซึ่งแปลกกับคนอื่นที่ผ่านมา ต่อมาเราเกิดมีความซึมการงานชักเหนื่อยลง ไม่ได้ขี้เกียจอีตอนเหนื่อยลงไม่ใช่อะไรมันไม่พอคิดถึงการงานก็เห็นหน้าสาวมันลอย ต่อมาท่านแม่แปลกใจ ในจริยาที่เชื่อมซึมลงไป ท่านก็พาไปหาท่านฆราวาสนะท่านลุงคนหนึ่ง ท่านเป็นหมอน้ำมนต์ ท่านลุงนั่นก็ทำน้ำมนต์ท่านใช้วิธีการหมอดูด้วยการหยดดอกเทียน พอหยดดอกเทียนลงไปท่านก็บอกเอ๊ะนี่ถูกทำเสียแล้วสิ ท่านก็หันมาถามว่านี่คุณ ท่านเรียกคุณนะผม นึกอายท่านกับแย่ คุณ ใกล้ที่ซึมลงไปคุณนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม ตามปกติผมก็ไม่ชอบพูดเท็จบอกใช่ครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นเดิมทีคุณไม่ได้เข้าไปยุ่งใช่ไหม ผมก็บอกใช่ครับเพราะเพื่อนเขารักอยู่ แล้วทำไมคุณเข้าไปยุ่งกับเขาในตอนนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมหาทางหลีกมาตลอด แต่มันหลีกไม่พ้นผลสุดก็ไปชนกันจนได้ ท่านก็เลยบอกว่าคนนี้ถูกคนเขาทำเสร็จแล้ว เขาบอกว่าคุณถูกคนเขาทำนี่ผมนึกในใจ เมื่อลุงนี่พูดอะไรก็พูดถูกหมดอีตอนนี้ไม่ถูกแน่คนอย่างผมจะถูกทำทำไม หนึ่งผมไม่ได้ผมไม่ได้ร่ำรวยมัก ไม่อยู่ในฐานะร่ำรวยพอที่คนจะถูกทำให้ไปรัก รายการที่สองผมไม่ใช่คนสวย และก็รายการที่สาม ผมก็ไม่มีเสน่ห์ในลีลาเจ้าชู้คือไม่มีคาถาเจ้าชู้เขาเลย ก็บอกกับท่านบอกมันเขาจะทำผมทำไมครับ เพราะขนผมประเภทนี้คนที่ไปรักสาวคนนั้นมันดีกับผมตั้งเยอะ ฐานะเขาก็ดีกว่ารูปร่างหน้าตาเขาสวยกว่าอะไรก็ทุกอย่างผมสู้เขาไม่ได้ แต่ท่านลุงก็บอกว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่คุณไม่เหมือนคนอื่นคือหนึ่งคนคุณไม่กินเหล้าเมายา สองคุณไม่เกกมาเรกมาเรเกเกเร มีความสุภาพเรียบร้อยอีตอนนั้นเรียบร้อยจริงๆสงบเสงี่ยมเพิ่มเป็นมายา ผู้ใหญ่เขาก็ชอบ เมื่อผู้ใหญ่ชอบเขาก็หนุนผู้น้อยให้ชอบบ้าง ไอ้ผู้น้อยเนี่ยเขาก็ชอบคุดมานาน เขาสนใจคุณแต่ว่าคุณไม่สนใจเขา เขาก็ต้องหาคนช่วย ถามว่าเขาใช้อะไรครับ บอกเขาใช้ผี ก็เลยถามว่าจะทำยังไง ความจริงพูดไปก็ไม่เชื่อ ถ้าผีมันมายุ่งกับเราจริงผีมันก็ต้องทำให้เราเห็นตัวบ้างนี่ความโง่ของผม แต่ผมก็ไม่ปฏิเสธผมก็รับฟังท่านท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าลุงรดน้ำมนต์สามวันไม่มีผล ก็เป็นว่าคำพูดของลุงไม่มีความหมายเธอไม่ต้องเชื่อลุงต่อไปตลอดชีวิตอีกคราวนี้ถ้าไม่เด็กคุณที่เราล่อเธอเขาแล้ว ผมก็เป็นคนอยากพิสูจน์ผมก็ลองเอ้าลดก็ลดครับท่านบอกเอ้าต่อจากนี้ไปตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ผมก็นึกถึงพระพุทธเจ้าให้นึกถึงอะไรผมนึกตามหมดโดยมากท่านนึกถึงพระ ขอให้พระก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดี เทวดาที่ปกครองรักษาตัวก็ดีกำจัดโรคร้ายออกจากใจเดี๋ยวนี้ แล้วก็ท่านก็รดน้ำมนต์ น้ำมนต์ก็ท่านรัดรดไม่มากรดสามขัน ท่านว่าอีเรื่องมึมมัมมึมมัมมึมมัมตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าพอมาบวชเข้าเรื่องทราบ ท่านล่อรัตนสูตรนี่เอง แต่ท่านสวดอยู่ขันละสามรอบ จบแล้วก็ราดไปที ตักเมขันท่านสวดสามรอบ ด้วยความเคารพท่าทางเคารพมากสวดอีกที พอสามครั้งอาการเบา ความมึนเริ่มคลายตัว นี่ความซึมเริ่มเพิ่มคลายไปเริ่มมีความกระปรี้กระเปร่า วันที่สองไปรักไปรถอีก อีกคราวนี้นึกถึงสาวน้อยไปนิด มันนึกบ้างแต่ก็เฉยๆจิตไม่ซึมกระปรี้กระเปร่า เพราะวันนี้สารผ่านไปนึกเอ ความรักสลายตัวเลย มันนึกขึ้นมันได้ว่าเอ๊ะไอ้สาวคนนี้นี่ เพื่อนเขารักอยู่ แล้วก็ไปยุ่งกับแกดีไม่กี่ถ้าแกมีท้องขึ้นมาต้องเป็นพ่อเด็กนะ นี่ในบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ที่มีเขาบอกมีพระราชาคณะองค์หนึ่ง บอกว่าไอ้ลิงดำนี่มันบวชเณรกับหลวงพ่อปานตั้งแต่เล็กๆท่านเรียกว่าไอ้ลิงไอ้ลิงอันนี้ไม่ถูกนะครับ ผมไม่ได้บวชเณรแต่เล็กๆผมบวชพระนี่ผมเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ผมเป็นพ่อคนได้แล้ว ผมฝึกความเป็นพ่อคนมาตั้งหลายปี ดีนะไอ้ไม่ไอ้ผีจังไรมันไม่ดันเกิดขึ้นมาเป็นลูก ถ้าเกิดมาเป็นลูกผมไม่ได้บวชหรอก ถ้าเป็นลูกรายเดียวก็ช่างถ้าเป็นลูกหลายหลายสิบรายก็เสร็จเลย ไม่มีอะไรให้ลูกกิน นี่ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ที่ผมพบ ในจุดหนึ่ง ผมไปเป็นนาคที่วัดบรรโคนาคคือทพลจะบวช เขาต้องอยู่วัดฝึก สวดมนต์ฝึกเจริญกรรมฐานฝึกจิปาถะ สวดมนต์สวดพรไปสังขายโยการจะกินข้าวการจะห่มผ้าการจะกินเภสัช ลีลาของพระทั้งหมดเขาฝึกก่อนก่อนบวช ไม่ใช่อยู่ๆก็โดดเข้าบวชครมแบบนี้ลงนรกหมด ตอนนี้หลวงพ่อปานท่านก็เป็นหมอน้ำมนต์ ยาของท่านมีสองขนานใบมะกากับข่ากับใบมะกากับยาแพรก โรคอะไรมาท่านก็สั่งยาสองอย่างถ้าเป็นโรคปวดหัวที่คนมีครรภ์ให้กินใบมะกากับ ยาใบมะกากับยาแพรก ถ้าคนนั้นไม่มีครรภ์ไม่ปวดหัวให้กินยาใบมะกากับข่า และก็รดน้ำมนต์กลางคืนก็สับ ให้คนนั่งเหยียดเท้ามาหาท่านเป็นแถวถ้ามีขอนมี มีเขียงไม้อยู่อันมีดหมอสับปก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  เดี๋ยวก็ดิ้นตูมตามตูมตามเออเอออัก ผมดูแล้วก็แปลกใจแต่ว่าไม่กล้าเถียง <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรพ้นโดนมาครั้งหนึ่งแล้ว มาวันหนึ่งวันนี้เหนื่อยๆนะครับ มาวันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่งอายุประมาณสิบห้า เห็นจะได้ สิบสี่สิบห้าเป็นสาวรุ่นมาก คนก็หามก็ล่องก็แล่งเขาหามกันมาเลย มาถึงหลวงพ่อปานนั่งอยู่มีคนไปหาท่านสักสองร้อยกว่า ผมนั่งใกล้ๆที่เรียกกันไปบอกนี่ ไอ้เด็กคนนี้ถูกทำมาอย่างหนักถูกคุณคนเลยนะ มันจะตาย เอ็งไปรดน้ำมนต์ให้มันเถี่ย ผมก็ถามได้ว่าผมจะว่าคาถาอะไรครับผมทำไมเป็นบอกไม่ต้องว่าน้ำมนต์ฉันทำไปแล้ว เขาก็จับเด็กคนนั้นไปนอนมันนั่งไม่ได้นอน ผมก็รด น้ำมันตุ่มมาเลยก็ลดไปลดไปลดไปสักสองสามขันก็ดิ้นตึงตังตึงตังตึงตังโอ้ไอโอ้ยไอ ดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวลุกขึ้นดิ้นตีปกตีเป๊กไม่เมียหลวงปานบอกเอ้ารถเข้าไปรถเข้าไป มีไม่เห็นได้ว่าคาถาอะไร รถมารถไปรถไปทำไมก็ก็ฉีกเสื้อก็เจ็บหน้าอกก็ฉีกเสื้อขาดหมด อีตอนนี้ดิดีความเป็นหนุ่มไม่โผล่มาตอนนั้นนะนะ แต่คนยืนดูกันหลายสิบคนคนที่นั่งคุยกันพ่อปานลุกมาล้อมหมดเป็นคนวงใหญ่เลยที่แรกหลายสิบคนมาเป็นร้อย พ่อปานที่ก็นั่งยิ้มยิ้มเอารถเข้าไปรถเข้าไป รถไปรถมาเธอดิ้นไปดิ้นมาทุบอกทุกใจผลสุดฟุบ ฟุบก้มลงไปข้างหน้า แต่พอปานรถเข้ารถเข้าคนนี้ได้ผลรถเข้ารถเข้า ผมก็มีหน้าที่รถอย่างนี้ก็รถดะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอฟุบนิ่งเฉยเธอก็บอกรถเข้ารถเข้าหนักๆเข้า เธอลุกขึ้นมามีโต้เล่มเบอร์หล่นเป้งมาจากอก นั่นถ้าบังเอิญเธอใส่เสื้ออยู่ เขาก็จะหาว่าเธอซุกเข้ามาในเสื้อ มีโต้เล่มนั้นใหญ่มาก ผูกสายสิญจน์เป็นสายกระสังเหมือนคล้ายผี พอมีต้นเราจะอกถ้ากระสังให้รถใหญ่เด็กคนนั้นก็นอนลงอีก พอนอนมันลดไปเดี๋ยวเดียวเธอก็ลุกขึ้น อาการสลัดหน้าสลัดตาเขาถามเป็นไงบ้าง <coughs> เธอบอกสบายแล้วเขาก็ถามว่าเมื่อกี้นี่เป็นยังไงที่ดิ้นมันเจ็บบอกเจ็บหน้าอกเหลือเกิน ตอนฟุบไปเกือบจะขาดใจตาย แต่ว่าพอมีดหล่นมันหายเป็นปลิดทิ้ง อย่างนี้เขาเรียกคุณไสย ในการทำน้ำมนต์ของหลวงพ่อปานเท่าที่ผมทราบ ท่านก็ใช้บทรัตนสูตรด้วยบารมีสามสิบเหมือนกับพระอานนท์ทำไม่ผิด คือว่าเวลามาทีหลังได้ทราบลีลาการทำมนต์ทำน้ำมนต์ของท่าน ท่านยึดรัตนสูตรเป็นสำคัญ แต่ได้ว่าท่านว่าเป็นภาษาบาลีแล้วก็ท่านก็แปลด้วย แปลมาเป็นภาษาไทยกล่าวคำอาราธนาชัดๆติดความตั้งอกตั้งใจจริง นี่แหละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิง เรื่องน้ำมนต์ที่ดีเขามี แล้วคนที่ทำน้ำมนต์ที่เลวก็มีสักแต่ว่าทำ บางรายไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวรถเอาน้ำมนต์ไปรดคนไข้จะตายไปก็มีอันนี้ก็ อย่างนี้ที่เขาประณามก็ถูก แต่ว่าถ้าจะประณามกันดะไปนี่มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับพระเราเหมือนกัน ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่ ตามอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส ว่าบุคคลใด ยังเพ่งเล็งจริยาของบุคคลอื่นบ้าง ติเตียนบุคคลอื่นบ้างยกตนข่มท่านบ้างถือตัวเกินไปบ้างอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นอุปกิเลสยังเข้าไม่ถึงสะเก็ดความดีที่เราสอน ถ้าบุคคลใดไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่นไม่เพ่งเล็งบุคคลอื่นไม่ยกตนข่มท่านไม่ไม่มีความประมาทแล้วไม่ เรียกว่าไม่มีความประมาท มีจริยาจริยาดีมีความสงบสงบใคร่ครวญเฉพาะความประพฤติของตัวอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงสะเก็ดความดีที่ตถาคตสอน และบุคคลใดไม่ทำลายศีลให้ตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว สามารถระงับนิวรณ์ห้าได้ตามต้องการจิตทรงฌาน มีอารมณ์ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌานโลกี อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอน ถ้าบุคคลใดทำความดีลำนี้ตามลำดับมาครบถ้วนทรงตัว สามารถทำจิตให้ระลึกชาติได้โดยไม่จำกัด อย่างนี้เข้าถึงเปลือกความเข้าถึงกระพี้ความดีที่พระองค์สอน ถ้าบุคคลใดทำจุตูปปาตญาณให้เกิดขึ้นเห็นคนสัตว์ รู้ได้ทันทีว่าคนสัตว์นี้ก่อนเกิดมาจากไหน ยิ่งข่าวคนตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้เข้าถือว่าเข้าถึงแก่นความดีพระองค์สอน แต่เป็นแก่นขั้นฌานโลกี ต่อไปทบทวนความดีนี้ให้ทรงตัวทำวิปัสสนาญาณ ถ้ามีบารมีแก่กล้าจะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามีบารมีอย่างกลางจะตัดกิเลสได้หมดภายในเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างอ่อนจะตัดกิเลสได้หมดภายในเจ็ดปี นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน คนที่ดีต้องดีตามในที่พระเจ้าทรงสั่งสอน ถ้ายิ่งเป็นพระเป็นเณรที่กำลังฟังอยู่เวลานี้จำให้มาก ส่วนใดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลสส่วนนั้นอย่าให้เกิดขึ้นในใจความจริงมันก็ต้องเกิด ถ้ามันเกิดมันเกิดในใจระงับมันไว้อย่าออกไหลออกจากปาก อย่าเที่ยวไปว่าไปนินทาชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนดี ดูคนดีอย่างพระพุทธเจ้าไม่เคยนินทาใคร พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านดีท่านก็ไม่นินทาใคร ท่านี้หากว่าถ้าเรายังนินทาเป็นเพียงใดความเลวก็ยังมีกับเราเพียงนั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เราพูดนั้นเลิกการนินทา แต่ว่าการที่เราจะถูกนินทาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่พระเจ้ากล่าวว่านัตถิโลเกอนินหิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแม้แต่พระเจ้าเองก็ถูกนินทาย่ำแย่เหมือนกัน แต่ว่าท่านไม่สนใจท่านเฉยเป็นอุเบกขารมณ์อรบรรดาท่านพุทธบริษัท สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี